สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาติดตามตัวเลขกับหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ ใบนี้เป็นเลขวิ่งบนนะคะ เข้ามา9งวดเลยนะคะ งวดนี้ให้เด่น8เด่น2ค่ะ ต่อมาเป็นชุดสรุปพิเศษหวยแมงปอนะคะ ให้เด่น3เด่น5 2ตัว 0 3 0 5 1 5 3 7 3 8 3ตัว 7 0 3 9 1 5 เน้น 0 3 1 5 ใบที่2บนให้ 9 1 5 9 0 5 7 0 3 7 9 3 7 9 4 7 1 4 2ตัวบนล่าง 0 3 0 5 1 4 1 5 3 7 3 8 9 2 9 3 9 4 ค่ะ ส่วนใบนี้ให้เด่น1กับ3นะคะ2ตัว 1 3 1 4 1 9 4 3 9 4 3ตัว 8 1 3 8 1 4 8 1 9 8 9 4 8 4 3 1 9 4 9 4 3 ค่ะ ต่อมาเป็นเลขล่างนะคะ มี 7 1 8 1 9 1 7 3 8 3 9 3 7 5 8 5 9 5 เน้น 7 3 8 3 9 3 ค่ะ ต่อมาคนบ้านโคกนะคะ ให้ลูด1 2ตัว 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 ค่ะ ต่อมาเลขล่างแอดสมนะคะ มี 4 9 9 3 9 5 9 7 8 3 8 5 ค่ะ ต่อมาเณรแก้วนะคะ ให้เด่น5เด่น6 2ตัว 0 5 2 5 3 5 7 5 9 5 6 0 6 2 6 3 6 7 6 9 ค่ะ ต่อมาแอดเจนะคะ3ตัวมี 7 6 3 7 6 5 7 6 9 2ตัว 6 7 6 5 6 9 6 3 7 5 7 9 ค่ะ ต่อมา3อาจารย์นะคะ จับคู่เด่น3ตัวบน มี 180 184 280 284 380 381 480 481 580 581 ค่ะ ต่อมาเป็น FC 101 นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า64นะคะ งวดนี้วิ่งบน5 2ตัว 50 52 57 58 วิ่งล่าง9นะคะ 91 92 95 98 ค่ะ ต่อมาบอลมหาเฮงนะคะ ให้วิ่งลูด6 2ตัว 6 2 6 3 6 5 6 7 ต่อมาบน 3 6 5 2ตัว 3 5 6 3 6 5 6 7 ค่ะ ต่อมาแม่สุรีนะคะ ให้เด่น4 2ตัว 4 0 4 2 4 3 4 7 3ตัว 5 2 3 1 2 0 1 4 3 4 4 7 กัน 1086 ค่ะ ต่อมาจับคู่ล่างตรงๆนะคะ มี 4 6 4 7 4 8 6 6 6 7 6 8 9 6 9 7 9 8 ค่ะ ต่อมาเป็น3ตัวบนของพิชัยใจหวานนะคะ เซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ